สวัสดีครับผม แฟนเพจ แฟนคลับ FC สู่ผู้สู่คน วันนี้ก็วันที่ 23 นะครับผม <coughs> อาการก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับเนาะครับเนาะ กินข้าวตามเวลา กินยาตามเวลาที่หมอเพิ่นให้มาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดีขึ้นตามลำดับเนาะครับเนาะ เป็นระยะเวลาที่รวดเร็วนะครับเนาะ ที่ฮั้วเฉ่าเย่าออกจากโรงพยาบาลเนาะครับเนาะ เข้าห้องผ่าตัดก็ ฮั้วเฉ่าเย่าได้ลงไว้เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ วันที่ เข้าห้องผ่าตัดเลยเนาะครับเนาะ วันที่ 14 ครับผม วันที่ 14 เดือนกันยายน พ.ศ. 2565 ครับผม เข้าโรงพยาบาลเนาะครับเนาะ มาเข้าห้องผ่าตัดเลย ห้อง ICU 2 คืนบ่ครับ วันที่ 19 หมอก็ให้มาพักอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ตอนอยู่โรงพยาบาลก็นั่นอยู่ครับ มากหน้าหลายตานะครับ คนก็ได้ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะครับเนาะ บางคนก็มีญาติเฝ้าแหน่ บางคนก็บ่มีแหน่ บางคนไปอยู่เตียงข้างๆ ฮั้วเฉ่าเย่าก็แม่บ่สำบายเนาะครับเนาะ เด็กวัยรุ่นดูแลแม่ได้ดีดีครับผม สุดยอดในด้านเด็กกตัญญูเลยครับ ดูแลแม่แทบทุกนาทีเลยนะครับ เพิ่นดูแลแม่ เด็กน้อยอายุ 19 ปีนะครับเนาะ ทุกโต๊ะนะครับผม ทุกเตียงนะครับเนาะ มีญาติพี่น้องดูแล อาภัพแน่กับฮั้วเฉ่าเย่านะครับเนาะ ก็ค่อนข้างอัตคัด บ่มีคนคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวหรือว่าพาเข้าห้องน้ำอาบน้ำเนาะครับเนาะ ออกจากห้อง ICU มาก็ช่วยเหลือตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เข้าผ่าตัดสมองมาใหม่ๆก็ มันเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดให้ได้นะครับผม ทุกคนผ่าตัดมาก็นอนซมอยู่กับเตียงทุกคนนะครับ มีฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะที่ว่าเหนือคนอยู่ เหนือคนแล้วก็เหนือความคาดหมายนะครับ ต้องดิ้นรนต้อง ช่วยเหลือตัวเองให้ได้เนาะครับเนาะ ออกมาอยู่ห้องธรรมดาก็ อยู่ห้องรวมเนาะครับเนาะ2คืน3คืนครับ วันที่19หมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาล วันนี้วันที่23นะครับเนาะ วันที่23 <coughs> เข้าห้องผ่าตัดวันที่14นี่ก็รวมแล้วทั้งผ่าตัดเนาะครับเนาะ วันที่14เข้าห้องผ่าตัดก็23นี่9มื้อเองครับ ผ่าตัดสมองบักใหญ่จั่งซี้แหละครับผม9มื้อก็ต้องพักฟื้น ในด้านการเป็นอยู่ก็ FC แฟนคลับก็คิดเบิ่งเอาโลดเนาะครับเนาะ วิเคราะห์เบิ่ง9มื้อฮั้วเฉ่าเย่าก็นี่แหละครับ สภาพร่างกายเนาะครับเนาะ บ่แข็งแรงก็ต้องเฮ็ดตัวให้แข็งแรงให้ได้ครับ เพราะว่าชีวิตของฮั้วเฉ่าเย่าก็คือ นั่นแหละครับ อัตตาหิอัตโนนาโถเนาะครับเนาะ อัตตาหิอัตโนนาโถแนวใดน้อบาดนี้ว่า ผู้มีศีลธรรมในใจคือว่าเคยเข้าวัดก็คือสิพอรู้อยู่เนาะครับเนาะ อัตตาหิอัตโนนาโถก็ตนแลที่เป็นที่พึ่งแห่งตนล่ะครับ ช่วงนี้ก็มีเริ่มคัน เพราะว่าผ่าตัดแนวใดเนาะครับเนาะแต่หนักที่สุดก็ ในด้านการผ่าตัดนี่แหละครับผม แฮ่งผ่าตัดสมองพร้อมนะครับเนาะผ่าตัดเนื้องอกในสมองพร้อม เข้าห้องผ่าตัดวันที่14วันนี้วันที่23 9มื้อ ที่ผ่าตัด มาเนาะครับเนาะ นะครับ ส่วนมากคน อยู่โรงพยาบาลทั่วไปก็ สิมีคนดูแลเนาะครับเนาะ มีญาติมิตรพี่น้องดูแลนะครับ หรือว่าลูกเต้าดูแลเนาะครับเนาะ แต่ว่าในด้านความเป็นอยู่ของฮั้วเฉ่าเย่าก็ นั่นแหละครับอัตตาหิอัตโนนาโถเนาะครับเนาะ คันเราเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นล่ะเนาะครับเนาะ คลิปมื้อนี้ก็อยากมารายงานให้แฟนเพจแฟนคลับรู้ในด้านการเป็นอยู่เนาะครับเนาะ แข็งแรงขึ้นส่ำใดล่ะเนาะฮั้วเฉ่าเย่าเป็นใดน้อ มี ผู้ดูแลมีผู้ หาข้าวหาน้ำให้กินบ่น้อมีผู้ เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้บ่น้อ คือเก่าล่ะครับผม เคยเป็นอยู่จั่งใดก็เป็นอยู่จั่งซั้นเนาะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่า เซาดีเพิ่นล่ะครับ เซาดีหายดีแล้วก็ได้ นั่นครับ ไปหาทำคลิปคือเก่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยพบค่อยพ้อกันนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ FC แฟนเพจแฟนคลับ ที่เป็นห่วงฮั้วเฉ่าเย่าด้วยความจริงใจเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย